สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะ ครูพัดก็จะอัดคลิปนะคะการคัดนะคะพยัญชนะไทยนะคะจากหนังสือคัดกอไก่ นะคะเพื่อเป็นการบ้านในวันหยุดนะคะยาวนี้นะคะ เนาะเด็กๆครูพัดได้ให้งานนะคะคัดภาษาไทยเล่มที่สามไปนะคะอันนั้นจะมีสิบเอ็ดหน้าก็คือว่าให้ทยอยเขียนทีละหน้าจนถึงวันหยุดก่อนที่จะเปิดเรียนปกตินะคะ โรงเรียนเราจะเปิดวันที่สองนะคะวันพุธทีนี้เด็กๆก็ คัดไปเรื่อยๆนะคะวันละหน้าวันละหน้านะคะทยอยคัดนะคะอยากให้ฝึกเขียนทุกวันแต่ไม่ใช่ว่าเขียนทีเดียวหมดเลยนะคะทยอยเขียนไปทีละหน้า เพราะว่าถ้าเขียนทีเดียวหมดเลยจะเขียนเกิดการล้าเมื่อยล้าแล้วก็ทำให้เขียนไม่สวยเพราะนั้นเราต้องเขียนไปฝึกเขียนทุกวันนะคะวันละหน้าสองหน้านะคะ น่าเอาเด็กๆนะคะเอาหนังสือคัดกอไก่เล่มสีแดงขึ้นมาเลยเดี๋ยวดูดูว่ามาทบทวนนิดนึง เนาะว่าเราเขียนตัวอะไรไปบ้างแล้ว นะคะ อ่าแม่พัดให้เขียนตัวอะไรไปบ้างแล้วว่าเขียนจอจานงงูไปแล้วใช่ไหมคะ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอนะคะจออานอจานคำอ่านนะคะ ต่อไปนะคะตัวอะไรคะสอฤาษีอ่านว่าสอนะคะ พอพานอ่านว่าพอเขียนไปแล้วนะคะ แล้วก็อะไรคะ ฟอฟันอ่านว่าฟอนะคะ รอจุฬาอ่านว่ารอ เราก็อ่านไปแล้วเขียนไปแล้วนะคะทอทหารอ่านว่าทอนะคะ อ่าต่อไปหอหีบอ่านว่าหอนะคะอันนี้เราก็เขียนไปแล้วนะคะ อ่าต่อไป นอหนูอ่านว่านออันนี้คือเราจะเขียนตัวที่ม้วนหัวเข้าก่อนเห็นไหมในหนังสือคัดกอไก่นะคะ อ่าชอชิงอ่านว่าฉอนะคะ อันนี้เขียนแล้วเช่นกันนะคะดอเด็กอ่านว่าดอเราเขียนแล้วตอเต่าอ่านว่าตอนะคะ แล้วก็ตัวอะไรคะม้วนหัวเข้ามอม้าอ่านว่ามอ นะคะทอผู้เฒ่าอ่านว่าทอก็เขียนแล้วนะคะ อ่าอันนี้คือที่ม้วนหัวเข้าทั้งหมดนะตัวนี้พอพึ่งอันนี้เริ่มจะม้วนหัวออกแล้วเห็นไหมพอพึ่งม้วนหัวออกพอพึ่งอ่านว่าผอนะคะ ฝอฝาอ่านว่าฝอ นะ อ่านี่เขียนแล้วออ่างอ่านว่าอฮอนกฮูกอ่านว่าฮอเราก็เขียนแล้วนะจ๊ะ อ่าต่อไปอะไรคะ อันนี้ม้วนหัวหัวออกเหมือนกันคอควายอ่านว่าคอนะคะเริ่มม้วนหัวออกอันนี้คออ่าสอสาราอ่านว่าสอ ม้วนหัวออกสอศาลาก็ม้วนหัวออก คอคนอ่านว่าคอคอคนก็ม้วนหัวออกเหมือนกันนะคะยอยักษ์อ่านว่ายอนะคะยอยักษ์ก็ม้วนหัวออกนะคะ อ่าทีนี้งานครั้งที่แล้วที่ครูพัดให้ไปก็คือจะเขียนกอไก่กับถอถุงใช่ไหมคะ กอไก่อ่านว่ากอ ถอถุงอ่านว่าถอนะคะอ่าแต่วันนี้แม่พัดจะอัดคลิป นะ อ่าเป็นการบ้านนะคะเป็นงานในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ วันหยุดยาวนี้ก็จะให้เขียน นอเนนอ่านว่านอ นะคะ นอเนนอ่านว่านอ นะเดี๋ยวครูพัดจะให้เขียนถึงตัวนี้เลยนอเนนแล้วก็ชอเชอ อ่านะวันหยุดยาวถึงอันนี้งานถึงวันที่หนึ่งเลยนะครูพัดจะอัดคลิปยาวทีเดียวไปเลยนะคะ นะนอเนนชอเชอแล้วก็ อะไรคะยอหญิงลอลิงแล้วก็ อะไรคะสอเสือ ทอธง นะคะ แล้วก็วอแหวน รอเรืออันนี้จะเป็นงาน ยาวจนถึงวันที่หนึ่งเลยนะคะวันที่หนึ่งเลยนะอันนี้ใบงาน อ่าให้เขียนยอหญิงถึงรอเรือเลยนะคะถึงวันที่หนึ่งเลยนะคะเพราะโรงเรียนเราจะเปิดเรียนปกติก็วันที่สองเดี๋ยวพัดจะส่งคลิปให้อีกทีในวันที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปยาวไปเลยนะเขียนวันละหน้านะ อาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซิว่านอเนนเนี่ยเขียนอย่างไรนะคะลูก นอเนนน่ะอันนี้เห็นไหมรูปภาพเนนเนนน้อยเห็นไหม เนนอันนี้พยัญชนะตัวนอเนนนอเนนอ่านว่านอนะคะนอเนนอ่านว่านอ อันนี้จะเป็นนอเนนแบบโปร่งเราก็ระบายสีนะ เวลาเขียนนอเนนเราเขียนยังไงคะ นอเนนมีหัวไหม นอเนนมีหัวเราก็ดินสอจิ้มไปที่หัวก่อนนะมีหัวแล้วทีนี้หัวเนี่ยจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะลูกหัวอยู่ข้างล่างดินสอจิ้มเลยนอเนนเราจะเขียนม้วนหัวล่างเหมือนถอถุงก่อนนะคะแล้วก็หยักเนี่ยเหมือนกอไก่ลากลงแล้วก็สะพานโค้งหลังเหมือนนอหนู นะนอเนนเนี่ยจะเขียนเหมือนถอถุงกับนอหนูรวมกันใช่ไหมคะ อ่านะอันนี้นะ เห็นไหม เขียนเหมือนถอถุงก่อนนะนอเนนดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นม้วนหัวแล้วก็อ่าหัวหยักโค้งลากลงตรงสะพานโค้งหลังเหมือนนอหนูนะคะค่อยๆเขียนนะคะลูก ค่อยๆเขียนอ่าทีนี้เรามาดูบรรทัดข้างล่างบ้างอันนี้คือจะไปเขียนตามรอยปะนะที่สมบูรณ์เด็กๆน่าจะเขียนได้นะ ส่วนตรงนี้จุดเริ่มต้นเห็นไหมเขาจะเขียนเหมือนทอถุงก่อนเห็นไหมคะแล้วเราก็สะพานโค้งหลังเหมือนนอหนูเอง เขียนเองเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เห็นไหมทีนี้ข้างล่างนะบรรทัดล่างจะมีทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าบรรทัดล่างเนี่ยจะให้เขียนเองก็คือเขียน freehand นั่นเอง เขียนเองโดยที่ไม่มีรอยปะแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนเองเลย นอเนนอ่านว่านอ นอเนนม้วนหัวล่างลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงสะพานโค้งหลังลากขึ้นตรง นอเนนม้วนหัวล่างลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงสะพานโค้งหลังลากขึ้น นะคะนอเนนม้วนหัวล่างหัวหยักโค้งลากลงตรงสะพานโค้งหลังลากขึ้นตรง นะค่อยๆเขียนนะคะค่อยๆเขียน นะข้างล่างเนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นให้นะ เราก็ค่อยๆเขียนให้สวยงามถ้าตัวไหนไม่สวยเด็กๆก็ดินสอเอายางลบมาลบนะคะ ไหมคะ อ่าแล้วตรงนี้เห็นไหมจะมีจุดเริ่มต้นจุดเล็กๆบางๆเด็กๆก็ผู้ปกครองอันนี้จุดให้น้องให้ชัดนะคะแต่ถ้าเด็กๆมองเห็นเองมองเห็นก็ไม่ต้องให้ผู้ปกครองจุดให้นะ เขียนเองได้เลยตรงนี้นะเพราะว่ามีจุด เริ่มต้นให้เล็กๆตรงนี้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอ่าเขียนยังไงจุดเริ่มต้นตรงไหนนะตรงนี้ เห็นไหมมีจุดเริ่มต้นเราดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นเลยม้วนหัวจุดเริ่มต้นก็คือการม้วนหัวนั่นเองนะคะ เด็กๆเขียนเอง freehand เองเลย เขียนสวยๆนะคะลูกนะเขียนค่อยๆเขียนให้สวยไม่ต้องรีบนะคะทยอยเขียนวันละหน้านะ นะทยอยเขียนวันละหน้าสองหน้าเอาที่เราถนัดนะแต่แต่อย่าเขียนแบบพอเริ่มเมื่อยอะไรก็เราหยุดพักก่อนแล้วเราก็มาเขียนใหม่ นะคะไม่ใช่ดันทุรังเขียนไปหมดเลยแล้วก็เขียนไม่สวยนะคะ ค่อยๆเขียนไปนะคะ ทยอยเขียนไปอ่านอนเนนอ่านว่านออ่าแล้วอย่าลืมนะเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีนอนเนนตัวนี้แล้วก็เขียน freehand ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมว่างๆอันนี้ด้วยนะคะนอนเนน เขียนไปเลยนะนอนเนนอ่านว่านออ่าอ่าต่อไปเขียนนอนเนนเสร็จแล้วนอนเนนหน้าที่สามสิบนะคะ เราก็มาเขียนชอเชอชอเชอวันนี้แม่พัดจะอัดคลิปยาวไปเลยนะ ยาวสั่งงานยาวไปเลยนะคะ อ่าชอเชออ่านว่าชอเห็นไหมชอเชอเนี่ยแปลว่าต้นไม้เห็นไหมคะชอเชอต้นไม้นะชอเชอเวลาอ่านอย่าอ่านชอกระเชอนะคะอ่านว่าชอเชอชอเชออ่านว่าชออันนี้ก็ให้ระบายสีนะส่วนตรงนี้ก็เขียนชอเชอ freehand ลงไป นะคะชอเชอ freehand ลงไป นะเขียนลงไปด้วยอ่าแล้วเขียนชอเชอข้างล่างเขียนยังไงชอเชอม้วนหัวล่างเหมือนถอถุงก่อนนะคะนะหัวหยักโค้งลากลงตรงสะพานโค้งหน้าเหมือนมอหมา ส่วนนอนเนเนี่ยสะพานโค้งหลังเหมือนนอนหนูแต่สัตว์ชอเชอเนี่ยเราจะเหมือนเขียนเหมือนทอถุงบวกกับมอหมา เห็นไหม ส่วนนอนเนนทอถุงกับนอนหนูแต่ชอเชอน่ะทอถุงกับมอม้าเพราะว่าชอเชอจะสะพานโค้งหน้าเหมือนมอม้านะคะเห็นไหมคะ ชอเชอม้วนหัวกลมล่างนะคะ ลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงสะพานโค้งหน้าลากขึ้นตรงนะคะ เขียนทีละบรรทัดนะคะ อันนี้คือแม่พัดเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ แต่อันนี้ถ้าเด็กเขียนเด็กจะเขียนทีละบรรทัดนะเขียนเสร็จทีละบรรทัดแล้วก็เริ่มบรรทัดใหม่อย่างนี้นะคะ ทีละบรรทัดทีละตัวนะคะ เขียนไปทีละบรรทัดนะคะ เราจะได้ไม่หลงลืมว่าตัวไหนยังไม่เขียนอย่างเงี้ยบางคนมาส่งแม่พัด เว้นไปหนึ่งตัวยังไม่เขียนเลยอย่างเงี้ยอ่าเพราะนั้นเป็นการฝึกเป็นการทวนความรอบคอบของเราเขียนให้ครบทุกตัวทีละบรรทัดก่อน แล้วค่อยขึ้นบรรทัดใหม่ นะคะอ่าทีนี้มาดูบรรทัดล่างอีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบรรทัดล่างก็คือจะเขียนเอง นะก็ดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะ นะชอเชอม้วนหัวโกมล่างหัวหยักโค้งลากลงตรงสะพานโค้งหน้าลากขึ้นตรงเห็นไหมคะ ค่อยๆเขียนให้สวยถ้าจับดินสอได้ถูกต้องน้ำหนักมือดีก็จะเขียนได้สวยแล้วก็ไม่เมื่อยมือเลยนะ อ้าวทอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงสะพานโค้งหน้าลากขึ้นตรง เห็นไหมทอถุงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงสะพานโค้งหน้าลากขึ้นตรงนะคะ นี่คือการเขียนถอถุงนะคะอ่าถ้าเราเขียนค่อยๆเขียนคล่องแล้วเราก็เริ่มเขียนไวได้แล้วเห็นไหม อ่า นะชอเชออ่านว่าชอนะเขียนชอเชอหนึ่งหน้าแล้วก็อย่าลืมระบายสีเขียนชอเชอ freehand ไปนะคะชอเชออ่านว่าชอชอเออเชอเห็นไหมชอเชอต้นไม้ชอเออเชอ อ่าเขียนชอเชอหนึ่งหน้าแล้วก็ไปเขียนตัวอะไรคะ ยอหญิง ยอหญิงเนี่ยเห็นไหมรูปผู้หญิงแล้วก็ยอหญิง ยอหญิงอ่านว่ายอ ยอหญิงอ่านว่ายอเด็กๆระบายสียอหญิงตัวนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะเขียน freehand ลงไปยอหญิงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงขีดลากขึ้นตรงแล้วก็อย่าลืมเขียนหัวตรงนี้นะยอหญิงนะ อ่ะยอหญิงหอยออีงอหญิงหอยออีงอหญิงอันนี้คือคำว่าหญิง อันนี้คือยอหญิงอ่านว่ายอนะคะอันนี้อย่าลืมระบายสีอ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนนะยอหญิงม้วนหัวข้างล่าง นะเขียนเหมือนตัวอะไรคะทอถุงก่อนนะคะลูกลากลงตรงขีดลากขึ้นตรงแล้วอย่าลืมม้วนหัวข้างล่างด้วยนะยอหญิงมีหัวข้างล่างเล็กๆตรงนี้ใต้ตรงนี้นะ อ่ายอหญิงอ่ามาดูข้างล่าง บรรทัดล่างบ้างห้าบรรทัดล่างห้าบรรทัดล่างนี่คือเขียน freehand เขียนเองโดยที่ไม่มีรอยปะ นะคะอ่ะยอหญิงม้วนหัวกลมล่างลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงขีดตรงๆนะคะลากขึ้นตรงๆแบบนี้ นะแล้วก็อย่าลืมม้วนหัวข้างล่างอย่างนี้นะคะ ยอหญิงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรงขีดลากขึ้นตรง แล้วก็ม้วนหัวล่างเห็นไหมคะ ยอหญิงอ่านว่ายอนะคะ ยอหญิงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรง ขีดลากขึ้นตรงนะคะม้วนหัวล่าง ยอหญิงม้วนหัวกลมลากขึ้นหัวหยักโค้งลากลงตรง ขีดลากขึ้นตรง อย่าลืมม้วนหัวข้างล่างด้วยนะคะยอหญิงอ่านว่ายอนะคะ ยอหญิงอ่านว่ายอฮะ อืมทีนี้เห็นไหมเขียนยอหญิงเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสี นะคะยอหญิงหนึ่งหน้านะคะแล้วก็เขียน freehand ด้วยนะคะ อ่าเขียนยอหญิงเสร็จแล้วเขียนตัวอะไรอีกคะ อ่าเพราะว่าครูพัชจะอัดคลิปทีเดียวเลยนะอันนี้ทยอยเขียนทีละหน้านะ อ่ายอหญิงแล้วก็ไปลอลิงนะคะลอลิงลอลิงอ่านว่าลอไม่ต้องกระดกลิ้นนะลอลิงเนี่ยอ่านว่าลอเห็นไหมอันนี้คือรูปลิงลิงกี่ตัวคะสองตัวใช่ไหมคะลอลิงก็ม้วนหัวล่างเช่นเดียวกันเห็นไหมช่วงนี้คือว่าจะให้เขียนพยัญชนะไทยที่ม้วนหัวข้างล่างช่วงนี้จะเน้นม้วนหัวข้างล่างนะคะ อ่านะลอลิงม้วนหัวข้างล่างใช่ไหมคะม้วนหัวข้างล่างแล้วก็โค้งลากขึ้นตรงแล้วก็โค้งลอลิงอ่านว่าลอเห็นไหมคะ อ่าลอลิงลออีงอลิงอันนี้คือคำว่าลิงลออีงอลิงลอลิงสระอิงองูลออีงอลิง นะลอลิงอ่านว่าลอไม่ต้องกระดกลิ้นนะลอลิงอ่านว่าลออ่านมาเขียนลอลิงกันลอลิงม้วนหัวล่างนะคะลูกโค้งครึ่งบรรทัดเลยลากขึ้นตรงแล้วก็โค้งลอลิงม้วนหัวล่างโค้งลากขึ้นตรงแล้วก็โค้ง นะคะลอลิงอ่าทีนี้ อ่ามาดูอันนี้เขียนตามรอยปะอันนี้เด็กๆเขียนได้อยู่แล้วตามรอยปะแบบเต็มรูปแบบใช่ไหมคะแต่ข้างล่างนี้เห็นไหม อ่าบรรทัดข้างล่างเนี่ยล่างๆเนี่ยคือจะมีแค่จุดเริ่มต้นให้แล้ว นะเริ่มต้นเพราะว่าลอลิงม้วนหัวข้างล่างเราก็จุดข้างล่างเห็นไหมห้าบรรทัดนะห้าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขียน freehand นะคะแต่ข้างบนนี้ตรงนี้ก็เริ่มคือเขาเริ่มปล่อยทีละน้อยนะก็จิ้มที่หัวแล้วลอลิงจิ้มที่หัวนะโค้งลากขึ้นตรงแล้วก็โค้งนะลอลิงม้วนหัวกลมโค้ง โค้งเนี่ยประมาณครึ่งบรรทัดนะคะแล้วก็ลากขึ้นตรงแล้วก็โค้งนะลอลิงม้วนหัวกลมโค้งเลยโค้งประมาณครึ่งบรรทัดแล้วก็ลากขึ้นตรงโค้งลอลิงม้วนหัวกลมแล้วก็โค้งลากขึ้นตรงโค้งลอลิงม้วนหัวล่างนะคะโค้งลากขึ้นตรงโค้งลอลิงม้วนหัวกลมโค้งลากขึ้นตรงโค้งนะคะเด็กๆค่อยๆเขียนนะคะพยายามกะให้มันพอดีเพราะว่า นะให้มันเขียนให้เต็มบรรทัดสวยๆแบบนี้เลยนะลอลิงม้วนหัวกลมล่างแล้วก็โค้งลากขึ้นตรงโค้งนะคะ ค่อยๆเขียนก่อนทีนี้พอเราเขียนคล่องแล้วเนี่ยจะทำให้เราเขียนสวยนะคะอ่าเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีลอลิงตัวนี้และเขียน freehand ลงไป นะคะเขียนลอลิงเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเขียนตัวอะไรคะลูก สอเสือ อ่าทีนี้สอเสือเนี่ยอ่านว่าสอนี่รูปเสือเห็นไหมคะอันนี้คือรูปภาพเสืออันนี้พยัญชนะตัวสอเสือ สอเสืออ่านว่าสอนะคะ อ่าอันนี้คำว่าเสือสอเอือเสือสอเสือสระเอืออ่านว่าเสือสอเอือเสือสอเอือเสือนะคะอันนี้อย่าลืมระบายสีสอให้สวยงามและเขียนสอเสือแทนลงไปม้วนหัวกลมโค้งลากขึ้นตรงโค้งทีนี้สอเสือต่างกับลอลิงตรงที่สอเสือมีหางเด็กๆหางเนี่ยเด็กๆเอาดินสอจิ้มตรงนี้แล้วลากหางขึ้นนะบางคนเขียนหางตั้งแต่ตรงนี้เลยไม่สวยนะเราต้องเขียนตั้งแต่ตรงนี้นะ นะอ่าสอเสือ เอามาดูสีเขียนยังไง สอเสือม้วนหัวกลมโค้งลากขึ้นตรงโค้งแล้วก็เติมหางยาวสอเสือหางยาวเห็นไหม เติมหางตรงนี้ดินสอจิ้มตรงนี้แล้วก็นะลากหางขึ้นนะ อ่าแล้วทีนี้มาดูข้างล่างเห็นไหมคะ อ่าห้าบรรทัดล่างห้าบรรทัดล่างจะให้เขียนเองเขียน freehand นะคะ อ่านี่เลยดินสอจิ้มม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้งลากขึ้นตรงโค้งหางยาวเห็นไหมคะสวยไหมคะ สอเสือม้วนหัวกลมโค้งลากขึ้นตรงโค้งแล้วก็เติมหางด้วยอย่าลืมเติมหางนะคะสอเสือนะ เติมหางด้วยสอเสือม้วนหัวกลมโค้งลากขึ้นตรงโค้งหางยาว นะสอเสือม้วนหัวกลมนะคะโค้งลากขึ้นแล้วก็โค้งเติมหางด้วย นะสอเสือม้วนหัวกลม โค้งประมาณครึ่งบรรทัดเลยนะคะ นะแล้วก็โค้งแล้วก็ลากขึ้นหางยาวสอเสืออ่านว่าสออ่าเด็กๆเขียนสอเสือเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีภาพสอเสือตรงนี้แล้วก็เขียนสอเสือ freehand สอเอือเสือนะคะเขียนสอเสือ สอเสือกับลอลิงต่างตรงที่ว่ายังไงคะ สอเสือมีหางลอลิงไม่มีหางนะคะตรงนี้นะเรียกว่าหางนะ อ่าสอเสืออ่านว่าเสืออ่าสอนะสอเสืออ่านว่าสอนะ สอเสืออ่านว่าสออ่าต่อไปทอธงอ่านว่าทอทอธงอ่านว่าทออันนี้คือรูปภาพธงชาติไทย นะเด็กๆก็ไประบายสีนะธงชาติก็มีสามสีด้วยกันแดงขาวน้ำเงินนะเดี๋ยวไปดูว่าตรงไหนสีแดงตรงไหนสีขาว ระบายสีให้ถูกนะ ตรงไหนสีน้ำเงินสีน้ำเงินจะอยู่ตรงกลางนะคะ อ่าธงชาติไทยนะทอธงอ่านว่าทอนะทอธงอ่านว่าทออันนี้เด็กๆระบายสีทอธงนะให้สวยงามอันนี้เขียนทอธง freehand ทอธงเนี่ยเป็นพยัญชนะไทย ที่ไม่มีหัวนะคะ อ่าทอธงลากลงตรงขีดลากขึ้นตรงแล้วก็โค้งเหมือนวอแหวนตวัดหางเหมือนรอเรือเห็นไหมคะ ทอธงอ่านว่าทอทอธงทอโองอธงทอธงงองูนะคะอ่านว่าทอโองอธงทอโองอธงทอโองอธง นะเขียนให้เรียบร้อยอ่าแล้วมาเขียนตามรอยปะอันนี้ง่ายอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าไม่มีหัวทอทงลากลงตรงขีดลากขึ้นนะคะแล้วก็โค้งตวัดหาง เห็นไหมคะทอทงลากลงตรงขีดลากขึ้นโค้งตวัดหางทอทงอ่านว่าทอนะคะอ่าทีนี้มาดูบรรทัดล่าง ที่จุดเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเอาดินสอจิ้มไปเลยนะตรงนั้นคือจุดเริ่มต้นเห็นไหมอันนี้เห็นไหมจุดเริ่มต้นจิ้มตรงนี้ลากลงตรงขีดลากขึ้นนะคะโค้งตวัดหาง ให้อยู่ในบรรทัดนะคะอย่าให้ให้เกินบรรทัดนะให้พอดีบรรทัดนะอันนี้คือเรียกว่าหนึ่งบรรทัดนะดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นลากลงตรงขีดลากขึ้นโค้งลากตวัดหางให้พอดีนะเนี่ยลากลงตรงขีดลากขึ้นโค้งตวัดหางทอทงลากลงตรงขีดขีดให้พอดีไม่ต้องกว้างเกินนะลากขึ้นโค้งตวัดหางทอทงลากลงตรงขีดลากขึ้นโค้งตวัดหางทอทงลากลงตรงขีดลากขึ้นโค้งตวัดหางทอทงลากลงตรงขีดลากขึ้นโค้งตวัดหางเห็นไหมเขียนให้พอดี กระประมาณให้พอดีนะคะอย่าให้เกินบรรทัดทอทงอ่านว่าทอทอทงอ่านว่าทออ่าเขียนทอทงหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็ไปตัวอะไรคะเขียนทอทงเสร็จแล้ว ให้หลายหน้าหน่อยนะคะอันนี้แต่ให้เด็กๆทยอยเขียนไปเรื่อยๆ นะจนถึงวันที่หนึ่งเดี๋ยววันที่สองเนี่ยแม่พัดจะให้คลิปมาเพิ่มนะคะ วอแหวนอ่านว่าวออันนี้เขียนวอแหวนแล้ววอแหวนเด็กๆอันนี้คือรูปภาพแหวนแหวนเอาไว้สวมที่นิ้วมือใช่ไหมแหวน นะแหวนวอแหวนอ่านว่าวอวอแหวนอ่านว่าวออันนี้ให้ระบายสีนะวอแหวนก็ม้วนหัวล่างเห็นไหมคะม้วนหัวล่างนี่สอจิ้มไปม้วนหัวข้างล่างลากขึ้นตรงแล้วก็โค้งวอแหวนอ่านว่าวออ่าคำว่าแหวนหอหีบวอแหวนสระแอนอหนูหอวอแอนอแหวนหอวอแอนอแหวนหอหีบวอแหวนสระแอนอหนูอ่านว่าหอวอแอนอแหวน หอวอแอนอแหวนแหวน นะคะ อ่าวอแหวน อ่าจิ้มหัวไปที่อะไรครับจุดเริ่มต้นจิ้มไปจิ้มที่หัวเลยม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้งเห็นไหมวอแหวนม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้ง นะอันนี้แล้วเดี๋ยวมาดูบรรทัดล่างเห็นไหมเราม้วนหัวข้างล่างเราก็ต้องดินสอจิ้มตรงข้างล่างเห็นไหม ม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้ง ม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้ง วอแหวนอ่านว่าวอวอแหวนอ่านว่าวอวอแหวนดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นเลยม้วนหัวกลมลากขึ้นตรงโค้ง วอแหวนม้วนหัวกลมลากขึ้นตรงโค้ง นะโค้งนะนะโค้งมาข้างหน้านะวอแหวนม้วนหัวกลมลากขึ้นตรงโค้งวอแหวนม้วนหัวกลมลากขึ้นตรงโค้ง วอแหวนม้วนหัวกลมลากขึ้นตรงโค้งวอแหวนอ่านว่าวอวอแหวนอ่านว่าวอนะคะอ่าเขียนว่าแหวนให้เสร็จจำนวนหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีเขียน freehand ลงไป อ่า ทีนี้วอแหวนเขียนเสร็จแล้ว อ่า ก็ต่อไป อันนี้จะเป็นหน้าสุดท้ายของงานวันหยุดนะ รอเรือ อันนี้คือรูปเรือ อันนี้รอเรือ อ่า อันนี้รอเรือแบบโป่งแล้วก็ระบายสีกันไปนะ รอเรืออ่านว่ารอ รอเรือออกเสียงรอ นะ รอเรือสระเอือ อ่านว่ารอเอือเรือ รอเอือเรือ รอเอือเรือ นี่คือรูปเรือ เห็นไหมคำว่าเรือนะ อ่า ทีนี้ รอเรือนะ เขียนยังไงเอาดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นม้วนหัวลากขึ้นตรง โค้งหมุนวแหวนก่อนแล้วก็ตวัดหาง นะคะ ดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นรอเรือนะม้วนหัวกลมข้างล่าง นะโค้งหมุนวแหวนก่อนแล้วก็ตวัดหาง อ่าเห็นไหมรอเรือม้วนหัวกลมลากขึ้นนะคะตวัดหางนะคะ อ่ามาดูรอเรือเขียนยังไงนะอันนี้อ่าบรรทัดล่างนะ รอเรือดินสอจิ้มไปที่จุดเริ่มต้นเห็นไหมเขามีจุดอยู่ม้วนหัวกลมลากขึ้นแล้วก็โค้งหมุนวแหวนก่อนตวัดหาง รอเรือม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้งแล้วก็ตวัดหาง รอเรือม้วนหัวกลมโค้งตวัดหางนะคะรอเรือม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้งตวัดหาง รอเรือม้วนหัวกลมลากขึ้นโค้งตวัดหางเนี่ยนะเขียนให้พอดีนะคะรอเรืออ่านว่ารออ่าทีนี้เขียนรอเรือเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสี รอเรือตรงนี้เขียนรอเรือ freehand ลงไปนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ ใบงานของหนังสือคัดกอไก่ในวันหยุดยาวตรุษจีนนี้นะคะ นะทยอยเขียนไปทีละหน้าสองหน้านะคะอ่าให้เขียนตั้งแต่ตัวอะไรคะลูกกี่หน้าเอ่ยตั้งแต่ตัวยอหญิง นะครับแล้วก็ลอลิงนะคะ สอเสือ นะคะสอเสือทอธงนะคะ แล้วก็อะไรคะ วอแหวน รอเรือนะคะเขียนตั้งแต่หน้าสามสิบนะคะลูก สามสิบนะจนถึงหน้า สามสิบเจ็ดนะคะ นะอ่าทั้งหมดกี่หน้าคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหน้าด้วยกันนะคะแปดหน้าตั้งแต่หน้าสามสิบตั้งแต่นอนเนนนะคะจนถึงอะไรคะรอเรือหน้าสามสิบจนถึงหน้าสามสิบเจ็ดทั้งหมดเจ็ดหน้าด้วยกันนะคะ อ่าการบ้านในวันหยุดยาวนี้นะคะค่อยๆเขียนไปนะคะทยอยเขียนไปนะคะลูกนะแล้ววันที่สองเปิดเรียนปกตินะคะ เราค่อยเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ